ไปดีพี่น้องว่าจะพูดทุกคนน้องสุวรรณจะมากิน ส้มตำกันหนึ่งไก่นะพี่ว่าเด้อเด้อหนึ่งไก่หน่อยหนึ่งตัวค่ะไก่บ้านนะพี่น้องเด้อ หนึ่งไก่บ้านหนึ่งตัวค่ะกินแซ่บๆไม่ว่าจะพี่น้องจ๋ามีส้มตำเนาะค่ะหรือว่าตำบักหุ่งนั่นเองค่ะมาค่ะ บ่ไรยายห้างตั้งกล้องจวดกันเด้อนะคะเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้องว่าจะพูดทุกคนน้องสุวรรณจ้ามากินอัน ส้มตำไก่นึ่งจ้ะไก่นึ่งสมุนไพรไก่บ้านนะพี่น้องเด้อ บ่ไรยายห้างจวดกันเลยค่ะ
สำบายดีจ้ะปะลุ
ข้างในด้วยจ้ะโอ้เข้ามาเอาหน่อยหรือเปล่าคน คนแบบ เออพอดีหยุดใบพี่น้องลูกค้ามาเอาอันกระเป๋า ลืมกระเป๋าไว้ นี่สอกกระเป๋ามีเงินพร้อมด้วยพี่น้อง มีตั้ง ใบขับขี่มีบัตรประชาชนจ้ะ ผมมาเอา ผมกินครับพี่มึงต้มแซ่บแซ่บ
ได้จ้ะ
จำได้ละ
อยากกินแล้วชิจ้ะ
เงินไปเรื่อยจ้ะ
เดี๋ยว
แล้วจากบาท
แล้วก็สิบห้าบาท
เอาไปจากบาท
ยี่สิบ
พี่น้องเงินไปดงยันยี่สิบเหลือสิบห้าบาท
มันขนมจีนแล้วกินสองถ้วย มันก็เลยอิ่ม
ฟังให้ดีเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเลี้ยงให้เนี่ย บ่เปลืองหรอกเงินนะ
เอาหมูไปเลย
เปลืองแต่เครื่องสำอางค่ะรักซื้อเครื่องสำอางอย่างเดียวค่ะ ของเต็มตู้อยู่ค่ะ เครื่องสำอางแต่เอาไปรักซื้อเอา เจ็บครับพี่น้องเลย ไก่บ้านหนึ่งแบบเอาหน่อยได้จ้ะ โอ้ย โอ้ย ต่อขาข่อยมันเนาะจะได้ผู้เดียวขาขูดผลโอ้จนเดือดเจ๊
เราดื่มเอาน้ำมาให้ดิ
น้ำบ่เย็นไปน้ำล้างบ้านไป น้ำก็ห้าแต่กอกแซ่ คนมันบ่หิว นั่งกินคนเดียวก็ พอร่มพัดได้ละคือ เอาเงินไปโรงเรียนยี่สิบบาท แล้วมาสิบห้าบาท ต้องใจดมมาพี่น้องเลย บ้านก็ได้หลาย กินหน้าบ้านที่เก่าจ้ะ เงินไปสามสิบก็เหลือมายี่สิบคือเก่า ได้ไป ได้ไปยี่สิบเหลือมาสิบห้า ก็ต่อเดียว ตำเล่าๆเลยจ้ะ น้ำปลาไม่เหม็นเลย เจ้า มันใหญ่ร้อยหนามาให้ ร้อยหนานั่งแต่อยู่ในต้นทุกข้าต้นนี่ค่ะ น่าจะที่เมืองบ้านบ้านพี่น้อง
ยำเป็นชอช
เออ
เรียก มาแต่
โทรศัพท์เป็นเอิ้นตู้ไปนั่งข้างห้อง ไปนั่งตรงนี้ละ ตู้ไปนั่งข้างนี้จ้ะ
มันนี่ซื้อมาตัวหน่อยนะ มันสีแสบเนาะ
เจ็บตัวจะกิน มาเถอะไม่ใช่กินหยัง กินเถอะจำหงไป เด่นก็
ลองกินกับข้าว เหนียว
กินเถอะเดี๋ยวเขาเนี่ยกับนี่อ๋อ กินอืม เนี่ยสวยไหมไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราจะได้หยุด เรียนแค่สามมื้อ
เป็นไง
วันพฤหัสครูไปประชุมอยู่ ไปน้องคามหมด
อืม
แล้วก็วันพุธก็เป็นวันเกิดอะนะ
อืมลองบอกไม่เอาก็ กิน ของเนี้ยไปให้ อืม กิน มาคู่กันอย่างนี้จะทราบประกอบเลย ถ้าผมจะสิว่าเปลี่ยนเลย ว่าจะกินกินกิน ลืม ว่าจะของสต็อกไว้ ว่าได้กดกล่องพี่น้อง กินได้นิดเดียวลำหง ให้แต่มือนั่งไปเนี่ยอันเด้อ ให้แต่มืออัน ไม่หนัก กินแขนจะจับจะจับเนาะ มาเก็บของหน้า
เอาหัวเนี่ย
เสียดาย ลืมแซ่นั่น แม่ติ้วเอ้ยถ้าแม่มาเบิ่ง แม่มาเบิ่งน่ะ ลูกสาวลืมแซ่แบบไหน ลืมแซ่อัน แม่เป่ง มัน คือกองอย่างเนาะ จะมาใจรถไปแล้ว ลืมแล้วเนาะฮะ ลืมมาเปลี่ยนแซง กองกระจง รับน้ำกิน นี่เอา ได้ดื่มใส่ให้ เอาของกิน แค่มาให้แล้ว กินโลดนั่นนั่นก็กินแล้วขอบคุณค่าแค่นั้นก็จบแหละ
ขอบคุณค่ะ
ตำหุงเมื่อเดี๋ยวไปน้องไอ้เรื่องแซ่บ อันนี้หนึ่ง แซ่บเนาะตำหุงก็ได้มันบ่เผ็ด
เราจะไปชิม
กินครับ
ชิมตะนะ
พี่น้องเอ้ย มีงานไก่ แต่พี่น้องจ๋า คลิปมันสิยาว ให้ว่าจะกินต่อให้เบิดเลยค่ะ บ่ได้ฟังนี่ คลิปนี้เขาจบแบบเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปมาสาระบ่กินฟ้าเนาะนอกจากเขาเบิ่งคลิปไปว่าเขาบ่คงจะได้นุ่งเรื่องก่อนหน้าจ้ะจะเจ็บจะไข้มึงใส่ได้จ้ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊าย บายค่ะ